สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ OTOP ติดดาว วันนี้นะคะ เมย์พาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ จังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยค่ะ มีเพียงสามอำเภอเท่านั้นค่ะ คืออำเภอเมืองอำเภออัมพวา และก็อำเภอบางคนทีค่ะ ต้องบอกนะคะว่าถึงแม้จะเป็นแค่จังหวัดเล็ก ๆ แต่ที่นี่ค่ะ OTOP ของเขานั้นไม่เล็กทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะเป็น OTOP ค่ะที่ต้องบอกว่าเป็นงานหัตถศิลป์ที่ทรงคุณค่าที่มีการสืบสานนะคะ ด้วยฝีมือของเยาวชน แต่จะสวยงามและเลอค่าแค่ไหนช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ก็อยากจะให้คนไทย
อืม กลมกล่อม กรอบนิดๆ อร่อยหอม อันนี้คือรสชาติ ที่ผัดออกมา
ปลาสลิดกรอบค่ะ
ปลาสลิดกรอบไหมคะ
น้ำพริกปลาสลิดกรอบ
ทานกับปลาสลิดอวบๆอ้วนๆเชี่ยม เชี่ยม เชี่ยม <laughs> ในส่วนของการขายต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าอร่อยขนาดนี้ ตัวอวบอ้วนขนาดนี้ต้องมีรางวัลแน่นอน OTOP เราได้กี่ดาวเอาถามกันหน่อยดีกว่าว่าพี่ตุ่มบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจำได้ไหมเบรกแรกบอกน้องเมย์ว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำกันเองจริง ๆ แล้วเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ค่ะ
อย่างนี้มีเด็กรุ่นหลังที่เราจะสอนไหมเพราะว่าเคล็ดลับเนี่ยหลายคนบอกว่าแหมปลาสลิดแดดเดียวเหรอทำง่ายน้ำพริกเหรอก็ทำง่ายจริงๆเปล่าเลยนะมันทำยากภูมิปัญญาท้องถิ่นเหล่านี้ที่เราทำเนี่ยเราจะให้ใครสืบทอดหรือว่าเราสอนใครบ้าง พี่ตุ่มคะถามหน่อยว่า เวลาเราทำ OTOP หลายคนบอกว่าเราทำสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าชาวบ้านปลาสลิดสินค้าชาวบ้านเนี่ย เราเราเรามีความภาคภูมิใจยังไงบ้างที่เรายังทำสินค้าชาวบ้านอยู่ถึงปัจจุบันนี้ โอ้โหคุณผู้ชมนี่ค่ะเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะคะว่าการทำงานร่วมกันนะคะจะทำให้งานออกมาได้ดีนะคะเป็นการทำงานที่บอกรวมตัวเป็นปึกแผ่นเราจะเห็นว่าเราไป OTOP นะคะทั่วประเทศไทยเดินทางกันทุกตำบลนะคะบางที่ก็จะมีหน่วยงานช่วยเหลือในบางกลุ่ม
ค่ะ
แต่บางที่ก็จะมีส่วนร่วมของชุมชนเช่นที่นี่ก็จะมีอปต
ของของพี่นี่ไม่แน่นอนหรอกพี่ก็ส่วนมากที่ ตั้งมาทีแรกเนี่ยพี่จะมีส่วนร่วมทั้งนั้นน่ะพี่จะเสียสละ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้คิดค่าตัวไม่ได้คิดอะไรแบบจะเสียสละ
อืม